คั่วกลิ้งไก่ คั่วกลิ้งไก่ นะคะ สำลัก สำลัก คั่วกลิ้งไก่ หอมหอม นะคะ คั่วกลิ้งไก่ กับข้าว กับข้าวนะคะ มัวแต่ทำงาน มัวแต่ทำงาน เลยทำกับข้าวช้าจ้ะแม่ๆ FC จ๋า มือดิ้นใช่ไหมเนี่ย ถือถ่าย <coughs> สำลัก สำลัก คั่วกลิ้งไก่ คั่วกลิ้งไก่ กับข้าวซื้อมานะ โอ้ วันนั้นซื้อตลาดร่องขุ่นนะ มันก็ดูว่าใหม่อยู่อะ แต่มันไม่โอเคนะ แปลกมากเลย เราคงทำนานแล้วเนาะ กับข้าวสุกวันนั้นลูกซื้อมา เอามาก็กินไม่ได้ วันนั้นซื้อเองก็ไม่อร่อยนะคะ แบบลาบอีสานอย่างเงี้ยค่ะ กับข้าวเขาทำขายเนาะ เราทำเองค่ะ เราซื้อที่เซเว่นก็เห็นลูกต้องซื้อมานะ อันนี้ไข่มันแข็ง แช่ตู้เย็นแล้วมันสับยากนะคะ สับยาก ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ คั่วกลิ้งไก่ คั่วกลิ้งไก่ น้ำพริกกะปิก็มี น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิอร่อย นี่ลูกอยากกินน้ำยา ต้มปลาไว้นั่น ในตลาดไม่เอ่ย อร่อยแซ่บเวอร์เลย ชิมแล้วนะคะ ชิมฝีมือตัวเอง คั่วกลิ้งไก่จ้า กับข้าวมื้อนี้ มื้อที่แสนอร่อย อร่อยทุกวัน เพราะเรากินเลยเวลา <laughs> ให้มันแห้งๆ หน่อยนะคะเนาะ นี่นะคะ คั่วกลิ้งไก่ น่ากินไหมเอ่ย แม่ FC แฟนคลับ น่ากินไหม น่ากินไหม แอดย่าหอมนะคะ เป็นคนชอบทำกับข้าว โอ้ ไปแกงเห็ดอีก โอ้ย ไปทำกับข้าวบ้านลูก เห็ดซื้อไว้ เดี๋ยวเก่ามามันไม่อร่อยเนาะ ซื้อตั้ง 2 กิโล กิโล 700 ว้าว นึกว่าเป็น แต่มันได้หลาย ถ้าเป็นขันกิโลมันก็หลายร้อยอยู่นะ 200-300 แต่มันโลหนึ่งมันได้เยอะเลย เป็นโลตาชั่งนะคะ แอดย่าไม่รู้นะคะ สั่งไป 2 โล นึกว่าของกิโลนะคะ ว้าว นี่เขาเรียกว่าเข้าใจผิดนะคะ 2 โลก็ 1,400 โอ้ย ลูกชายบอกว่าน้องส้มสั่งโลเดียวทำไมแม่ มันไม่ได้คุยกันไง เห็นแม่เขาบอกว่าไม่ได้คุยกันกับลูกชายนะคะ ไม่เป็นไร เราแกงวันนั้นเยอะมากนะคะ เดี๋ยวไปนี่มาใหม่อีก เดี๋ยวไปแกงอีก นี่เริ่มแห้งแล้ว เริ่มแห้งแล้ว ให้มันแห้งหน่อย เดี๋ยวค่อยทำใหม่อีกนะคะ เอาแช่แข็งนะคะ ทีนี้มันนานนานนะคะ กว่ามันจะละลาย นะคะ แม่จ๋า ไฟอ่อนๆ แล้ว คั่วมันแห้งๆ หน่อยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คั่วกลิ้งไก่ คั่วกลิ้งไก่ ฝีมือแอดย่าจันหอมเด้อจ้าแม่ๆ <laughs> แห้งๆ จ้า